สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะครับจัดมาให้นะครับกับรายการนะครับพระปิดตาเจ้าสัวเหนือดวงวันนี้นะครับเอาพิมพ์จัมโบ้นะครับแต่เป็นเนื้อแบบไม่มีตะกรุดนะครับมาให้พี่ได้รับชมกันบ้างนะครับนะวันก่อนเอาเป็นรายการหน้ากากมาให้พี่นะแต่วันนี้ครับนะวันนี้ผมคัดมาให้หลายๆรายการเลยพี่ชายนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกรับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายเดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากรายการแรกรายการที่เด็ดกันเลยเริ่มจากรายการเนื้อผงจินดามณีนะฮะคือเนื้อยอดนิยมที่สุดนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับเปิดองค์เดียวที่สองร้อยบาทเปิดยกคู่เพียงแค่สามร้อยบาทนะครับนะฮะวันนี้มาแบ่งปันให้พี่นะครับสามร้อยบาทให้พี่ยกคู่นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกครับเนื้อผงจินดามณีครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งหกสี่นะครับนะฮะมีกล่องทุกองค์นะอันนี้ผมคัดแล้วก็แยกเลขไว้ให้นะครับในเลขโค้ดเยอะอยู่ข้างๆนะเลขโค้ดเบอร์องค์นี้ครับรายการที่หนึ่งเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกสี่นะครับวันนี้มีมาให้หลายรายการนะครับเดี๋ยวพี่เลือกไปพร้อมๆกันนะฮะ รายการที่สองเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับรายการที่สองเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับ นี่ฮะลองเลือกกันดูนะพี่นะเนื้อจินดามณีก่อนกันเลยแล้วกันนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สามฮะรายการที่สามเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่ครับรายการที่สามเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่ครับองค์นี้รายการที่สามนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าหก รายการที่ห้าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าหกนะครับรายการที่ห้านะเดี๋ยวอ่าทั้ง อี พี ต่อไปเอาพิมพ์กลางมาบ้างนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าหกนะครับชุดนี้เป็นชุดที่ผมเก็บไว้ทั้งนั้นเลยนะพี่นะเก็บไว้ทั้งนั้นเลยนะครับนะอ่ารุ่นนี้น่าเข้ามาสองปีแล้วนะครับรุ่นนี้รุ่นเก่านะกับเจ้าสัวเหนือดวงนะครับสองแผ่นดินนะครับพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ที่สุดในวาระแล้วพี่นะครับแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ชื่อดังฮะ รายการนี้รายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าหกครับเนื้อจินดามณีกันก่อนนะครับ ต่อมารายการต่อไปครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านะครับจะมาเป็นเลข code number หมายเลขสามศูนย์เจ็ด เลข code number สามศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ฮะ รายการที่ห้านะครับสามศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ฮะ นี่คือนี่คือรอยที่ปู่เขียนนะครับนะนี่ฮะเป็นคนกำหนดเลขยันนะครับ นี่ฮะรายการที่ห้า สามศูนย์เจ็ดนะครับต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกเลข code number สองหนึ่งห้า รายการที่หกเลข code number สองหนึ่งห้าครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดรายการสุดท้ายของจินดามณีครับรายการที่เจ็ดรายการสุดท้ายของจินดามณีครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามเจ็ดครับรายการที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามเจ็ดครับนี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะ ต่อมาเป็นเนื้อคำข้าวนะครับสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์ครับเนื้อคำข้าวนะชื่อรายการนะครับสามร้อยห้าสิบเกจินะครับมาเริ่มจากรายการที่แปดครับรายการที่แปดเลขโค้ดเบอร์สามศูนย์เจ็ดนะครับที่เป็นรอยรูๆอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเป็นอ่ารอยที่เขาม้วนสารนะครับนะเป็นอุดม้วนสารม้วนสารหลุดบ้างอะไรบ้างครับตามวาระนะฮะรายการนี้รายการที่แปดเลขโค้ดเบอร์สามศูนย์เจ็ดนะครับ เท่าเลยพี่นะ เลือกได้เลยนะครับนะคู่ละสามร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่เก้า รายการที่เก้าเลขค้นเบอร์สองสองเก้าครับนี่ฮะลองเลือกดูนะพี่ชอบองค์ไหนนะนี่ฮะ นี่นะสองสองเก้านะครับรอยข้าวสารนะครับนี่ที่หลุดโอ้โหนี่ฮะสองสองเก้านะครับรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบเลขค้นเบอร์สามสองสามนะครับรายการที่สิบเลขค้นเบอร์สามสองสามโอ้โหรายการนี้นะ ข้าวเต็มเลยพี่นะฮะนี่ฮะรายการที่สิบนะฮะ สามสองสามนะครับต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเลขค้นเบอร์สามเก้าเจ็ดนะครับสิบเอ็ดเลขค้นเบอร์สามเก้าเจ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเลขค้นเบอร์สามเก้าเจ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่ สิบสองครับสิบสองเลขค้นเบอร์สามสี่ห้าโอ้เลขเรียงเลยนี่นะครับสิบสองเลขค้นเบอร์สามสี่ห้านะครับรายการที่สิบสองนะครับเนื้อคำข้าวนะครับ นะฮะสามสี่ห้าเลขเรียงเลยรายการที่สิบสอง <coughs> ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามนะครับขอเป็นเนื้อมวลสารนะครับเนื้อว่านภูเขาควายจากประเทศลาวครับ นี่ครับเนื้อว่านภูเขาควายนะครับรายการที่สิบสาม สิบสามเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์หกห้าศูนย์หกนะครับ สิบสามเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์หกนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่เลขค้นเบอร์ห้าหนึ่งแปดครับสิบสี่เลขค้นเบอร์ห้าหนึ่งแปดครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับเลขค้นเบอร์เจ็ดศูนย์ศูนย์ครับรายการที่สิบห้าเลขค้นเบอร์เจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบหกเลขค้นเบอร์หกสองสามครับสิบหกเลขค้นเบอร์หกสองสามครับรายการที่สิบหกนะฮะ สวยๆเลยพี่ชายพี่เขียวนะเนื้อว่านภูเขาควายนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดเลขค้นเบอร์เจ็ดศูนย์สี่ครับสิบเจ็ดเลขค้นเบอร์เจ็ดศูนย์สี่ครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดนะขอนำเสนอเป็นเนื้อดำใบลานนะครับนะสิบแปดขอนำเสนอเป็นเนื้อดำใบลานครับกับเลขค้นเบอร์สองสามสามครับเนื้อดำใบลานเลขค้นเบอร์สองสามสามครับเนื้อดำใบลานนะครับนะครับเลขค้นเบอร์สองสามสามนะครับรายการที่ สิบแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับสิบเก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับ นี่ฮะรายการที่สิบเก้านะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับยี่สิบเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับรายการที่ยี่สิบนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดศูนย์ฮะ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายครับเลขโค้ดเบอร์สามแปดหนึ่งนะครับเลขโค้ดเบอร์สามแปดหนึ่งนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ครับมีมาให้พี่ๆนะครับยี่สิบเอ็ดรายการเดี๋ยวให้พี่ชายลองเลือกรับชมดูนะครับคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นหนึ่งองค์สองร้อยพี่ชายนะครับวันนี้เลือกได้เลยนะชอบถูกใจรายการไหนเดี๋ยวน้องจะส่งให้นะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ